สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับ ช่วงรอบเที่ยงๆมาพบกับพี่ๆสมาชิกอีกแล้วนะสำหรับแผงจรในชุดนี้นะครับ เข้ามาเลือกเข้ามาคัดเข้ามารับชมดูพี่นะครับ จับจับคู่ไปเลยพี่นะฮะจัดแบบเด็ดๆให้เลยนะครับ คู่ละสามร้อยบาท องค์เดียวขอสองร้อยจับคู่สามร้อยครับพี่นะครับ โปรโมชั่นของเราในช่วงเที่ยงนี้นะครับ ใครไวใครได้นะครับ ใส่กันแหลกแจกสะบัดอย่างเดียวพี่นะครับ มาเดี๋ยวผมเริ่มให้แล้วกันพี่ รายการแรก รายการแรกนะครับเอาเป็นพระชัยได้ไหมพี่นะครับเนื้อสวยมากนะครับพระชัยองค์นี้นะ เนื้อโอ้โหพี่ต้องดูเนื้อดิ นะพี่ลองดูเนื้อดิมาพระชัยของเขานี่ธรรมดาที่ไหนแล้วพี่มาสาคาบจ้ำเนี่ย สองร้อยคู่ละสามร้อยว่าเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับเหมาะสมยิ่งนะครับพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยนะพี่นะอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับออกหัวงิ้วนะนะครับเออออกหัวงิ้วพ่อเดิมเสกนะครับ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญชินราชครับพี่นะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกหรือเปล่านะครับพี่พิมพ์ด้านหลังมาดูดิพี่โอ้โหดูเป็นไงนะครับปู่สุขครับพี่นะครับเหรียญชินราชนะครับอันนี้เป็นหลังหลวงปู่สุขเลยนะนะครับหลังตัวเหรียญหลวงปู่สุขเลย สองร้อยคู่ละสามร้อยครับพี่นะครับเนื้อชินสวยๆเนื้อชินเก่าเนื้อชินแห้งแบบนี้สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับโอ้โหพี่สมเด็จแตกรายงานรายการแรกนะครับโอ้โหสมเด็จเลยพี่เอ้ยนะแตกรายงานรายการแรกเนื้อสวยแบบนี้นะครับทั้งความแห้งความเก่านะครับบอกเลยว่ามาครบครันนะครับมาครบครันแบบนี้จัดได้จัดนะครับผมราคาเบาแน่นอน นะพี่ดูเนื้อดิ นะครับพี่ดูเนื้อดิราคาเราเบาแน่นอนนะพี่นะ สวยเดิมธรรมชาติ เนี่ยนะครับแตกรายงานครับพี่นี่ครับทรงสวดทรงองค์เอวสวยมากครับพี่นะครับรองร่องรอยการเซ็ตตัวเขานี่เซ็ตตัวได้มีความงดงามยิ่งนักสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับพระยืนอุ้มบาทครับพี่นะครับตอนแรกผมนึกว่าหลวงปู่ภูวัดอินนะ นะครับใช่หรือเปล่านี่ไม่ได้หาข้อมูลนะครับได้มาแบบนี้เลยพี่นะครับเป็นพระปางยืนอุ้มบาทนะครับปางยืนอุ้มบาทแล้วเนื้อเขานี่ต้องใช้คำว่าดูง่ายสบายตา ยืนอุ้มบาท สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทเนี่ยยืนอุ้มบาทแล้วก็ไปได้กะลาเข้ามาพี่นะนี่เป็นกะลา เนี่ยนะเป็นกะลาโอ้โหเนื้อสวยจังนี่พี่นะกะลา นี่นะครับกะลานี่เหมือนมีร่องรอยการลงรักไว้นะ ใช่ไหมนะเป็นกะลาทางภาคเหนือป่ะพี่นะครับครูบานันตาอะไรอย่างงี้ไหม เนี่ย ราหูก็พี่นะครับอาจจะเป็นของครูบานันตาอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะพี่ๆลองช่วยกันดูนะมีร่องรอยในการจานเหมือนเขาลงชาติแล้วก็ปิดทองไว้นะอันนี้ได้เก่าแน่นอนพี่ได้เก่าได้เดิมได้ธรรมชาติสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับกาลาเหรียญ เอ่อเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับเหรียญหันข้างวัดดอนยายหอมครับพี่นะครับเหรียญหันข้างนะวัดดอนยายหอมนะครับหลวงพ่อเงิน โอ้โหพี่นะครับต้องใช้คำว่าสวยกระชากใจเลยนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อแก้วนะครับนะหลวงพ่อแก้วนี้เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยเนื้อแกร่งเนื้อเก่ากับพี่หลังแบบแบบว่าแห้งๆเลยนะ นะฮะแม้แบบแห้งๆแบบไขๆเดิมๆธรรมชาติเลยพี่ เนี่ย นะครับแบบแห้งๆแบบเดิมๆแบบธรรมชาติเลยพี่นะหลังแบบนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับอันนี้จะเป็นอ่าคุสะนะครับคุสะปูเผือก นะครับคุสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับคุสะเนื้อสวย นะครับคุสะเนื้อสวยจริงครับพี่เม็ดมวลสารนี่มาเป็นเม็ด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 เลยนะนะครับเม็ดมวลสารมาเป็นเม็ดเลยนะพี่นะขุสะหลวงปู่เผือกสวยเดิมธรรมชาติสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับอ่าองค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าหล่อโบราณนะครับอันนี้เป็นหล่อหลวงพ่อเพชรสวยจริงๆดูเนื้อเด่นนะครับนะเนื้อออกคราบแดงจ้ำแดงนะนะครับเนื้อออกคราบแดงแรจ้ำแดงครับพี่นะหลวงพ่อเพชร อ่าพ่อเพชรเอา โอ้โห สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยเหรียญนี้เลยพี่นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยนะ เนี่ยวัดสะพานสูงเนี่ย เห็นไหมวัดสะพานสูงนี่เจาะปิ้นจอเดิมเจาะธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเอ่ออันนี้พี่นะองค์นี้จะจริงๆเลยเป็นหลวงพ่อหอมนะพ่อหอมวัดชากหมากครับพี่นะหล่อโบราณ เนี่ย นะจริงๆเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะ เห็นไหม ดูไหมโอ้โหดูดิ ดูการหล่อเนี่ย เห็นไหมพี่ต้องดูการเทหล่อดิคือมันเป็นอะไรที่ต้องใช้ว่าเขาหล่อโบราณจริงๆพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อหอมวัดช่างหมากอันนี้เนื้อเมฆพัดหลังยันครับพี่นะครับเป็นพระพุทธเนื้อเมฆพัดหลังยันใครดูเป็นจัดได้จัดเลยพี่นะครับเนื้อสวยมากเออเนื้อสวยมากครับพี่ใครดูเป็นจัดได้จัดเลยนะ นี่เห็นไหม ใครดูเป็นผมบอกแล้วจัดได้จัดเลยพี่นะครับเอ่อสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเนื้อว่าน อันนี้เป็นเนื้อเอ่อเนื้อว่านบล็อกเมฆพัดไหมนับหน้าตาคุ้นๆมาก นะครับหน้าตาเขาคุ้นๆมากเลยพี่นะครับเนื้อว่านบล็อกเมฆพัดหรือเปล่าพี่นะครับร่องรอยในการโรยแร่นะพี่นะเป็นการโรยที่ธรรมชาตินะแล้วก็เนื้อสวย สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ นี่เลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็น สมเด็จครับพี่ สวยไหมล่ะ นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซม นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมครับพี่นะครับพระสมเด็จนะอาจจะมีร่องรอยการใช้ใช้ช้ำมาบ้างนะครับในราคาที่แบบว่างดงามยิ่งนักนะครับในราคาที่แบบว่างดงามยิ่งนักครับพี่นะครับเนื้อสวยสวยพี่ดูเนื้อเลย เห็นไหมเนื้อเขาสวยจริงครับพี่รอยสับรอยต่ำร่องรอยธรรมชาติต่างๆสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญครับพี่นะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญของเอ่อหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับปู่ดูเสกนะ นะครับปู่ทวดปู่ดูครับพี่ นะครับดูด้านหลังเนี่ย แนววัดสแกยุทธยาพี่ปีสามสองเนี่ยปีสามสอง สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยแล้วก็พระศิวลี เนี่ยนี่เป็นศิวลีของหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับเนื้อสวยจริงๆนะนะครับศิวลีหลวงพ่อกวยเนื้อสวยจริงๆครับพี่สำหรับเนื้อองค์นี้นะครับบอกเลยว่าอย่าพลาดโดยเด็ดขาดนะครับผมใช้คำนี้นะอย่าพลาดโดยเด็ดขาดครับพี่นะเนื้อดำ เอาสองร้อยคู่ละสามร้อย เนื้อดำนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปนะครับเหรียญ นี่พี่นะอันนี้เป็นเหรียญพระพุทธ นี่เก่าเดิมๆเลยพี่นะครับ เหรียญพระพุทธคมกิ๊บเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นปีลึกๆครับพี่นะครับสองสี่เจ็ดเก้า สองสี่เจ็ดเก้า นะครับดูดิสองสี่เจ็ดเก้านะเอาไปสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองสี่เจ็ดเก้าแล้วก็นี่ครับพี่นะครับนี้เป็นประหลัดขิกน่าจะไม่ไม่หลวงพ่ออีก็หลวงพ่อเหลือพี่นะครับไม้อย่างนี้นะไม่หลวงพ่ออีก็หลวงพ่อเหลือดูเนื้อดิเอาพี่พี่ลองดูเนื้อไม้ดิ เขาลงรักไว้ด้วยนะ เนี่ยมีร่องรอยงานลงรักบางๆนะพี่นะนะไม้เดิมมากไม้เก่ามากครับพี่นะไม้นี่นะ ไม่หลวงพ่อเหลือก็หลวงพ่ออีอะนะครับใครดูประหลัดขิกเป็นนี่ได้เปรียบเลยสำหรับชิ้นนี้นะ อันนี้ต้องใช้คำว่าเก่าแบบเก่าแบบไม่ต้องปรุงแต่งอะนะครับนะเก่าเดิมจริง สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับอ่าอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับเป็นพิมพ์เสียนโตไหมหรือเป็นพิมพ์อะไรนะพิมพ์ใหญ่อาจจะเป็นพิมพ์ใหญ่ก็ได้พี่นะวัดม่วง องค์นี้ออกวัดม่วงนะนะครับพิมพ์ใหญ่ วัดม่วงศูนย์ห้าครับพี่ อันนี้เนื้อว่านปีศูนย์ห้านะสวยธรรมชาตินะครับสวยธรรมชาติมาจับคู่ให้โอ้โหราคานี้ไม่มีแล้วนะเออโอ้โหราคานี้ไม่มีแล้ว สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับอ่าอีกหนึ่งอีกหนึ่งองค์ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระเนื้อดิน นี่ดูเนื้อดิ เห็นไหม เนี่ย เป็นพระเนื้อดินครับพี่สวยธรรมชาติ เห็นไหมเนี่ยแนวพระเนื้อดินโอ้โหแล้วสวยจริง ที่เรียกว่าสวยธรรมชาติ นะครับพระคงสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ อองค์นี้สำหรับองค์นี้จะเป็นพระสังกัจจายครับพี่นะครับน่าจะเป็นวัดปราสาทนะครับสังกัจจายนะ อันนี้จะออกวัดปราสาทบุญญาวาสครับพี่นะครับศูนย์หกวัดปราสาทนะครับเป็นสังกัจจาย ดูได้ นะครับเป็นสังกัจจายครับพี่นะครับดูได้ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้จะเป็น โอ้โหพี่ดูดิ เนี่ย สวยนะครับนะเออสวย สวยและธรรมชาตินะครับสวยและธรรมชาติ เนี่ย อันนี้เป็นพระเอ่อพระลือหน้ามงคลใช่ไหมพี่นะใช่ไหมพระลือ นะพระลือครับพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วอีกหนึ่งองค์ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อโบยนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับนะเป็นทรงไก่หลวงพ่อปานเนี่ยพี่นะหลวงพ่อโบยหล่อโบราณนะพี่นะด้านหลังก็จะมีอ่านร่องรอยการหล่อที่ต้องใช้คำว่า อาจจะมีแบบว่าเขาจะยุบย่นบ้างนะครับคราบน้ำทองกระจายเลย เนี่ยดูดิคราบน้ำทองกระจายเลยพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้จะเป็นรูปภาพนี่เหมือนหลวงปู่เผือกไหม เนี่ยแต่ตัวยันใช่นะดูดิ หมึกแดงด้วย นะครับหมึกแดงด้วยได้เดิมมากเลยองค์เนี้ยเนี่ยเออหมึกแดงด้วยได้เดิมเลยพี่ เจองี้ไม่จัดได้ไงอ่ะเออเจองี้ไม่จัดได้ไงนะพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับวัดพระพิมพ์สมาธินะครับเป็นพิมพ์เล็ก อันนี้เป็นพิมพ์สมาธินะนะครับวัดพระ เนี่ยพี่ดูเนื้อเดี๋ยวดูเนื้อดูความสวยเขาเดี๋ย วัดพระพิมพ์สมาธิ เอา สองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับหลวงปู่บุญครับพี่ซุ้มเว้านะครับซุ้มเว้าหลวงปู่บุญวัดจางบางแก้วนะครับอันนี้หลวงปู่บุญนะเนี่ยรอยจานเล็กๆรอยจานน้อยๆนะครับนะบอกเลยว่าทรงเสน่ห์ยิ่งนักนะครับทรงเสน่ห์ยิ่งนักราคาเบาๆกับพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยบาท นะครับ เอ่อองค์นี้ องค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อเอ๊ะหลวงพ่ออะไรนะผมลืมซะแล้วนะ เป็นพระปิตาครับพี่นี่ครับ เนี่ย โอ้โหสวยๆเลยพี่ เห็นไหมนี่พระปิตานี้เป็นสายกรุงเทพนะครับสายกรุงเทพ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อปานนะครับอันนี้จะเป็นขี่ปลา เห็นไหมพี่นะหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ปลา สวย ธรรมชาติก็พี่อุดเดิมนะ สวยธรรมชาติ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับขี่ปลานะพี่นะ สองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับองค์นี้ องค์นี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะพระเชียราชหลังยันนูนครับพี่นะครับหลวงพ่อเจ๊กเขาแดง นะอาจารย์เจ๊กเขาแดงครับพี่นะครับชินราชหลังยันนูน สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ อ่าใต้ฮ่องกง เนื้อสวยพี่นะใต้ฮ่องกงนะ นะครับพี่ดูเด็ปูโตเสกป่ะเนี่ยปีสองหนึ่งป่ะใช่ไหม โอ้โหนี่สวยมากนะครับสวยมากครับพี่คาบเบ้าเดิมๆเลยใต้ฮ่องกงครับพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยแล้วก็เหรียญแนวเหรียญหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์แนวหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์ เนี่ยพี่ดูเนื้อได้แนวสองสี่หกศูนย์นะ หลวงพ่อโสธร อืม นี่พี่เนี่ยเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้องค์นี้จะเป็นแม่นางกวักครับพี่เนี่ยแม่นางกวักเนื้อสวยมากนี่ดูเนื้อเนี่ย เนี่ยพี่ดูการเทหล่อโบราณ นะพี่ดูร่องรอยแล้วพี่ดูร่องรอยการเทหล่อโบราณของเขาเนี่ยครับแม่นางกวักครับพี่นะหลวงปู่อิ่ม วัดหัวเขา นะแม่นางกวักหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับพระยืนอุ้มบาท สวยเก่าธรรมชาติ เห็นไหมยืนอุ้มบาทนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อเนื้อชินนะ ใช่ไหมเนี่ยเป็นพระเนื้อชินหรือพระเนื้อดินนะ โอ้โหเนื้ออะไรก็ได้พี่นะพระไม่เก๊แน่นอนนะจะเนื้ออะไรก็ได้พี่ดูกรอบ เก่ามากนะครับเก่ามากน่าจะเป็นเนื้อเนื้อเนื้อดินนะ สองร้อยคู่ละสามร้อยเป็นราคาแบ่งไปเลยพี่ เออเป็นราคาแบ่งไปเลยพี่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ นะครับองค์นี้จะเป็น พระนางในพี่นะนับนางกำแพงไหม เอาสวยอะพี่ดูดิ ใช่ไหมใช่นางกำแพงไหมเนื้อสวยมาก นะครับเนื้อสวยมากเลยพี่นะครับนางนะนางกำแพงสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้อันนี้ก็เนื้อสวยครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าพระพระชัยแนวขออนุญาตเรียกว่าพระชัยแล้วกันพี่นะครับมีอุดกิ่งนะ เนื้อออกทองรูปบวบเลยพี่ นะครับเนื้อออกทองรูปบวบเลยพี่นะครับพระชัยองค์นี้นะ เนี่ยสวยแบบธรรมชาติเลยพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเอ่อเนื้อผงพุทธคุณ นี่พี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเนื้อผงพุทธคุณครับพี่ เห็นไหมดูความสวยดิร่องรอยการกดพิมพ์นะครับนะอันนี้คือเด่นชัดแน่นอนนะครับเด่นชัดแน่นอนครับพี่ เห็นไหมร่องรอยลายนิ้วมือครับพี่นะครับสวยๆเลยพี่หลวงพ่อปานนะครับเนื้อผงพุทธคุณเลยนะครับใช้เนื้อผงพุทธคุณกดเลย สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่บุญครับพี่นะนี่เป็นพิมพ์สะดุ้งกลับ สวย และธรรมชาตินะเป็นพิมพ์สะดุ้งกลับ นี่พี่ดูเนื้อเลยนะครับสะดุ้งกลับเอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยแล้วก็ องค์นี้พี่นะครับหลวงพ่อทองนะครับพ่อทองวัดราชโยธา เนื้อหามวลสารความแห้งความเก่านะครับโอ้โหองค์นี้ครบครันนะครับนะเออองค์นี้ครบครันครับพี่นะครับสวยๆเดิมๆ เนี่ยพี่ดูเลย สวยๆเดิมๆ อ่าองค์นี้เอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับอ่านาคปกครับพี่แนวองค์นี้จะเป็นของอ่านาดูน นะครับกรุนาดูนเนี่ยพี่ พิมพ์ความสวยความแห้งความเก่านะครับสวยคมชัดลึกครับพี่นะครับอ่าด้านหลังมีร่องรอยลายนิ้วมือครับพี่นะครับกดพิมพ์อย่างชัดเจน เนี่ยสวยๆเลยพี่ องค์นี้นะพี่นะกรุนาดูนสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะ นี่พี่นะครับเป็นขุนแผนเถาวัลย์เลื้อย นะครับบ้านกลาง นะครับบ้านกลางพระสวยอะพี่นะครับเออบ้านกลางพระได้สวยได้เดิมครับพี่นะครับร่องรอยไหม แนวหลังกระดานเดิมๆเลย บ้านกลางสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับจอบหลวงพ่อเงิน นะนี่เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับพี่ เนี่ยดูหูปิงเนี่ย โค้งอ้อมไม่แตะนะครับสวยเลยล่ะ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสมเด็จบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์ใหญ่นะครับคาบกรุคาบน้ำมันตังอิ้วในพี่ดาต้องใช้คำว่าคาบเดิมเลย เห็นไหมคาบกรุคาบน้ำมันตังอิ้วนะครับคาบเดิมๆเลยพี่นะครับคาบแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับคาบแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆ สองสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับพิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับแล้วก็เหรียญอ่าเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับพี่หลังยันสี่ ข้างเลื่อย โอ้โหข้างเลื่อยด้วย นะครับปู่เอี่ยมข้างเลื่อยนะ นะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้วพี่นะข้างเรื่อยนะสองร้อยคู่ละสามร้อยถือว่าแบ่งปันไป นะถือว่าแบ่งปันแล้วก็ปกครับพี่นะปกลพบุรี นะปกลพบุรีเราก็มาแบ่งปันให้นะครับหลังลายผ้าเดิมๆเลยพี่ นะครับหลังลายผ้าเดิมๆเลยพี่ปกลพบุรีนะ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับอ่าองค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็น วัดระฆังครับพี่นะครับคาบรักนะครับร่องรอยการลงรักพี่เห็นไหมเนื้อจะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับเนื้อจะแก่ปูนเปลือกหอย เนี่ย เนื้อจะแก่ปูนเปลือกหอยครับ องค์นี้เอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทพี่นะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่คาบลงรักชัดเจนสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทเนี่ยวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะพี่นะจับคู่และโทรมาหาผมได้เลยนะพี่นะนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ